หล่อแพ็คคู่ เปิดภาพน้องสายฟ้า พายุ สองหนุ่มหล่อของแม่ชม เป็นสองคนที่มีความสนิทสนมกันไม่น้อยเลยนะคะสำหรับน้องสายฟ้าและน้องพายุ ลูกชายสุดที่รักของชมพู่อารยา และน็อตวิศรุตที่ในตอนนี้มีน้องสาวมาเป็นแก้วตาดวงใจอีกคน คือน้องแอบิเกล หากใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวของคุณชมพู่อารยาแล้ว ก็จะได้เห็นพัฒนาการของเด็กทั้งสองคนที่เติบโตมาตั้งแต่แรกคลอด จนถึงปัจจุบันบ่งบอกให้รู้ได้เลยว่า เวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะตอนนี้ก็โตทันกันแล้ว ซึ่งในวันนี้ทางทีมงานก็จะพาทุกท่านไปชมภาพล่าสุดของน้องสายฟ้าและน้องพายุ บอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววหล่อ ไปชมภาพกันได้เลยค่ะ